ข้าพเจ้า นางสาวสุภาวดี หนูประโคน ข้าราชการครู วิชาเอก การศึกษาปฐมวัย โรงเรียนบ้านตาอุด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสาม งานที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติหน้าที่ด้านการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ สนับสนุน ส่งเสริม และนำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่โรงเรียนจัดขึ้น ครูเวรประจำวันพุธ รายงานไทยสกุลลัน เจ้าหน้าที่พัสดุ และปฏิบัติหน้าที่อื่นๆ ตามคำสั่งของโรงเรียนและผู้บังคับบัญชา องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติตน หนึ่งจุดหนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามระเบียบวินัย และรักษาวินัยของข้าราชการครูอย่างเคร่งครัด แต่งกายถูกระเบียบเรียบร้อย ตามวันที่โรงเรียนกำหนด ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี อุทิศเวลาให้กับศิษย์ ปฏิบัติตนเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี ช่วยเหลือ เกื้อกูล ปฏิบัติตนตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาที่สั่งในหน้าที่โดยชอบด้วยกฎหมาย หนึ่งจุดสอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้ารักและมีความเมตตาต่อศิษย์ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสาธารณะ และเสียสละตลอดเวลา เป็นคุณธรรมจริยธรรมพื้นฐานที่สำคัญของความเป็นครู หนึ่งจุดสาม จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามแนวทางจรรยาบรรณวิชาชีพครูที่กำหนดให้ผู้ประกอบวิชาชีพปฏิบัติตนอย่างถูกต้องเพื่อผดุงเกียรติและสถานะของวิชาชีพครู จุดสี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตั้งตัวอยู่บนพื้นฐานของทางสายกลาง และความเป็นไปด้วยความไม่ประมาท หนึ่งจุดห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนในบทบาทวิชาชีพครู มีความประพฤติดี ครูดีต้องมีสี่เต็ม เต็ม หมายถึง มีจิตใจที่ทุ่มเทแก่ศิษย์เต็มที่ คือ หนึ่ง สอนให้เต็มหลักสูตร สอง สอนให้เต็มเวลา สาม สอนด้วยความเต็มใจ และ สี่ สอนให้เต็มความสามารถ หนึ่งจุดหก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนโดยตระหนักบทบาทหน้าที่ในการทำงาน ด้วยความจริงใจ มีความรับผิดชอบ ทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ และมีความศรัทธาในวิชาชีพของตน การประเมินผลการปฏิบัติงาน สองจุดหนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าจัดการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการศึกษามาตรฐานการเรียนรู้ วิเคราะห์หลักสูตร จากกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย และบูรณาการให้เข้ากับบริบทของโรงเรียนและชุมชน สองจุดสอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดสภาพแวดล้อมและรักษาสิ่งแวดล้อมของห้องเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน และมีข้อตกลงของห้องเรียน เพื่อให้นักเรียนทุกคนปฏิบัติในแนวเดียวกัน สองจุดสาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าเป็นผู้หมั่นศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม เพื่อให้รู้เท่าทันคนอื่น และรู้เท่าทันโลก มีความประพฤติ การแสดงออกทางกาย วาจา และอารมณ์ที่เหมาะสม มีจิตใจที่เข้มแข็ง มีความกระตือรือร้น มีความมุ่งมานะและอุตสาหะ ทุ่มเทให้แก่การทำงาน เช่น การเข้าร่วมอบรมหาความรู้เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนอยู่เสมอ สองจุดสี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าทำงานร่วมกับผู้อื่น มีระบบบริหารจัดการ การจัดการทำงานเป็นทีมที่ดี เป็นสมาชิกที่มีคุณภาพ มีความสามารถในการทำงาน มีความรับผิดชอบในหน้าที่ และมีภาวะความเป็นผู้นำที่ดี สองจุดห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาเต็มความสามารถ อุทิศเวลาของตนให้แก่ราชการ สุภาพเรียบร้อย และรักษาความสามัคคีของความเป็นข้าราชการ และช่วยเหลือซึ่งกันและกันในหน้าที่ของราชการ สองจุดหก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าใช้ภาษาไทยในการจัดการเรียนการสอน เพื่อถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้เรียน ได้ใช้ทักษะการฟัง การพูด การอ่าน การเขียนที่ดีและเหมาะสม มีการใช้เทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ในช่วงสถานการณ์โควิด มีกลุ่มไลน์กลุ่มผู้ปกครองในการจัดการเรียนการสอน
E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know A B C. Next time.
อ่านว่าอะไรคะ อ่านว่าอะไรคะ ขออา ขออาขา อ่าต่อไปตัวอะไร
กออากา ตออาตา ออาอา ขออาขา ผออาผา หออาหา หน้าต่อไป ชออาชา พออาพา ลออาลา